Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Snow cone chili, get it free like Willy. In the greens like Billy, you be popping like a willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold.
ก็คลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเปลี่ยนลุคก็คือเปลี่ยนลุคตัวเองเนาะเปลี่ยนลุคคนอื่นมาเยอะแล้ว ก็จะเปลี่ยนลุคตัวเองบ้าง คือบิงอาจจะมากัดสีผมครั้งแรกแล้วเป็นสีแบบจัดจ้าน ซึ่งเราคิดไว้ว่าเราอยากทำสีชมพูตามนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามไปฝั่งร้อน เพราะว่าร้านที่บิงจะทำมาอยู่ฝั่งร้อน เป็นกำลังใจให้กับการทำสีผมครั้งนี้ด้วยคิดหนักมากกว่าจะทำคือคิดหนักมากจริงโอเคพร้อมพร้อมพร้อมแล้วก็ไปค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ ร้านก็จะอยู่ตรง วัดสัน งานรองเท้าวันนี้ รับผมใหม่อะเนาะชุดก็เลยจะหวานๆหน่อย ร้านจะอยู่สยามสแควร์ซอย3นะคะ ที่บิงจะมาทำผมวันนี้ ก็คือร้านนี้นั่นเอง อันนี้พี่แนน จะเป็นช่างทำผมให้เราในวันนี้ แล้วก็พี่เต้ค่ะ ผู้ดูแลที่นี่ <laughs> นี่นะคะร้านนี้กีกี้ beauty Space แล้วสีที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นสีที่แบบคือทุกคนโหวตมาด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเคยไลฟ์แล้วทุกคนก็โหวตว่าให้ทำสีชมพู ก็เลยคิดว่าต้องลองทำสักครั้งแหละ เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต คืออันนี้คือช่างที่นี่นะคะ ที่แบบบิงทำกับพี่แนนไปรอบที่ไปเชียงใหม่แล้วทุกคนบอกว่าผมสวยมากทำไฮไลท์ก็คือทำที่นี่
ของญี่ปุ่นนะยี่ห้อมิลบอน ของออดีฟ
มันจะดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไงนะบ้างพี่แนน
คือ เฉดสีมันสวย แล้วแบบสีออกมาตรงชาร์ตสีที่จะใช้ก็จะเนี่ยแถวแถวนี้เป็นชมพูอ่อนเนาะ
ได้เอาชมพูถึงขนาดนี้ได้ปะ
อืม เนี่ยเออได้เดี๋ยวดูก่อนว่าเราฟอกได้ขนาดไหน
อันนี้น่าจะสวยอยู่ประเด็นคือเหมือนพี่เขาบอกว่าให้เว้นโคนไว้
อืม
ดีกว่าใช่ไหมคะ
เพราะว่าพี่กลัวเนาะไม่อยากให้แสบหัวไง
ถ้าฟอกครั้งเดียว
มันอาจจะไม่ครั้งเดียวไง กลัวตรง
ผมปลูก
ผมปลูกเนี่ยแหละมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าผมปลูกเราแบบเส้นใหญ่มาก
ใช่
โอเคงั้นก็ตามนั้นเอาที่พี่แนนว่าดีเว้นโคนไว้แล้วกันแต่ตรงนี้เอาแบบชมพูจากการคาดการณ์ต้องฟอกกี่รอบคะ
เว้นดีกว่า อ่าเว้นโคน น่าจะสาม
โอเค3โอเคน่าจะกรอบเป็นสายใหม่ <laughs> ทุกคนคิดว่าบิงจะรอดป้ากับสีใหม่สีชมพู แรงบันดาลใจในการทำเหรอคะสีนี้ก็คือไม่ต้องถามนะว่าใครก็คือโรเซ่ล้วนแบบอยากทำแบบจริงๆอยากทำนานแล้วแต่พอเห็นเขาทำแล้วยิ่งเหมือนแบบเป็นแรงบันดาลใจในการทำของหลายๆคนในการทำสีอ่อนอ่ะขอให้รอดขอให้เรารอดนะคะ อันนี้บริการที่ร้านนะคะ
อ่ะงั้นเอาคลิปออกก่อน
มีแบบว่าให้สั่งถึงที่เสิร์ฟถึงที่
แบบซ่อนๆอ่ะเพราะว่าเราเคยฟอกกันมาแล้วใช่ไหมแล้วน้องก็ไปลงสีเข้มใช่ไหม
ลองแกล้งๆเปิดโหวตใน IG แล้วกันว่าทุกคนจะโหวตให้เราทำสีอะไร ผ่านไปข้างหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้หนักมากเลยอะ พี่แนนชมพูนี่อยู่ได้กี่ครั้งคะเวลาสระผม
แล้วแต่ความเข้มถ้าผมมันเสียมากมันก็หลุดเร็ว
อ๋อคือ
แล้วแบบเกล็ดผมมันเปิดอะสีมันก็ไหลออกเยอะเวลา
ไม่เป็นไรเราก็จะไม่สระผมเอาแล้วกัน ตอนนี้เราครึ่งทางยังคะ
ครึ่งแล้วค่ะเกินครึ่งแล้วน้องหมายถึงของการฟอกครั้งนี้นะ
อันนี้แค่ครั้งแรกนะคะ ต้องฟอกประมาณ 2-3 รอบ แล้วก็รอบละประมาณ 30-40 นาที
ใช่
ก็ได้อยู่นะตรงนี้ อันนี้พี่แนนกำลังจะทำอะไรคะ
กำลังจะเช็คค่ะน่าจะได้เอาออกแล้วนะ
อันนี้คือแบบเดี๋ยวรอไปสระแล้วก็มาฟอกอีกทีนึง แต่ปลายผมอะเริ่มรู้สึกแล้วนะว่าแบบ ก็คือผลโหวตเป็นไปตามคาดทุกคนคือโหวตสีชมพูแบบประมาณ 78% ก็คือนี่เพิ่งลงไปประมาณ 4,000 กว่าคนโหวตว่าให้ทำสีชมพู สวยกด1เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอายังไงมันก็ต้องสวย โอเคก็ถ้าสวยก็คือเมนว่าสวย อ่ะระหว่างทำผมก็คือทำเล็บไปด้วยที่นี่เขามีทำเล็บด้วยนะคะ หนูอยากได้สีฟ้าแบบแผ่นแหลม
ได้ค่ะ
before นะคะ เดี๋ยวเราล้างแล้วก็ทำโอลาเพกบำรุงก่อนนะคะ อันนี้ใส่โอลาเพกนะคะ อุ้ย โอ้ แต่มันครั้งเดียวมันแบบสีนี้เลยอะปกติแบบถ้าไปฟอกมันจะแบบส้มๆหน่อยป่ะพี่แนน แต่อันนี้คือถือว่าแบบ
ฟอกเลิศ
เริ่มบอลแล้วนะ เลิศอยู่นะ feeling ตอนนี้มันเหมือนแบบเรากินส้มตำ แต่ไม่เผ็ดที่ปากมันเผ็ดที่หัว <laughs> ข้าวสุดท้ายแล้วมือสั่นแล้วเนี่ย อันนี้คือผ่านไป5 นาทีนะทุกคนคือน้ำตาเริ่มแบบขึ้นมาแล้วคือมันแสบมากอะยิ่งกว่าทำหน้าคือแสบแบบมันยิบยิบยิบไปหมดเลยอะไม่น่าหาทำก็คือถ้าใครแบบรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผมไม่แข็งแรงหรือว่าเป็นแนวแบบผมอ่อนแอแบบเพิ่งไปทำอะไรกับผมมาหรือว่าแบบแพ้อยู่ก็คืออย่าหากัดหรือว่าหนังศีรษะเป็นแผลถลอกใดๆก็อย่าเพิ่งหาทำเพราะว่าแบบมันแสบมากจริงนี่ขนาดหนังศีรษะบิงแบบไม่ได้ทำอะไรนะแล้วก็ปลูกผมผ่านมาประมาณปีกว่าแล้วคือผมก็คงเริ่มแข็งแรงแล้วแต่ก็คือยังโคตรจะแสบจริงๆช่างเขาก็ไม่แนะนำให้กัดหรอกแต่ว่า
มันจะแบบระบมอ่ะถ้าฟอกโคนอ่ะ
ถ้าฟอกครั้งเดียวงั้นเอาที่พี่แนนว่าดีเว้นโคนไว้แล้วมันดื้อไง
ไปที่สุดแล้วหยุดที่รักษา
<laughs> มันไม่ไหวละ
ตบตีค่ะ
แปะกดลงไปเลยแล้วมันทำสีผมจะติดไหม ฝาล่างได้ค่ะ
ฝรั่งจะก้อยเอาจำ
ฟ้าคือ
อ่ะสีนี้นะคะที่เราจะลงอุ้ยน่ารักอ่ะมิลกี้มาก โอเคค่ะเราทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน อันนี้ก็คือสีน่าจะติดแล้วแหละเดี๋ยวเราน่าจะต้องไปล้างซึ่งมันแบบทรมานใช้ได้กับการกัดโคนนะคะทุกคนก็แนะนำว่าถ้าใครแบบเป็นคนแบบแพ้ง่ายอะค่ะทำน้ำตาจะไหลแต่คือแบบโดยรวมก็ขอให้มันสวยแล้วกัน เดี๋ยวไปล้างละ สวยอะค่ะ ไม่สวยแต่ OMG ค่ะแล้วมันก็ออกมาเป็นสีนี้นะคะ อุ้ยข้างหลังสวยมากเป็นชมพูอย่างที่คาดคิดไว้ มันก็ชมพูอยู่เด้อ <laughs> บีม แกว่าเราได้ปะ
ได้ เราได้นะ
เออมึงได้ปลอมมาเนี่ย
ได้
อุ้ยทุกคนมันชมพูมากแบบ พาสเทลสุดๆแบบที่คิดไว้เอ้ยผ่านมาได้ปะได้อยู่ปะแต่เดี๋ยวรอตัดผมแล้วก็เดี๋ยวเซ็ตผมอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะออกมาเป็น แบบไหน
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Snow cone chili, get it red like Willie. In the greens like Billy, you be popping like a willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
และนี่นะคะก็คือคลิปเปลี่ยนลุคของเราในการทำสีผมครั้งแรก ไม่เคยทำสีแบบนี้มาก่อน แต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะ เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าทำแล้วหน้าดูแบบมีสีสันมากขึ้น จากตอนเมื่อก่อนแบบทาแก้มนิดนึงก็คือดูไม่มีสีเลย อันนี้คือดูมีสีสัน แต่ว่าสภาพเส้นผมก็คือต้องบำรุงนะ เดี๋ยวบิงจะมาบอกราคาทั้งหมดทั้งมวลให้ของบิงทั้งหมดทั้งมวลก็คือฟอก2ครั้งครั้งละ 2,500 รวม 5,000 ก็ผมประมาณนี้ แล้วก็ลงสีครั้งละ 4,000 แล้วก็ add on Olaplex 2,500 รวมทั้งหมดเป็น 11,500 ได้สีชมพูแบบสะใจมาก แต่ว่าที่จำเป็นมากๆเลยนะ ถ้าใครมาแนะนำว่าให้มาซื้อพวกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแชมพูม่วง ซึ่งยี่ห้อเนี้ยบิงใช้อยู่แล้วแบบมันดีมากๆอันนี้นะคะ ซื้อกลับบ้านไปเลยเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้ มันเป็นการแบบทำให้ผมเราอะส้มช้าลงอ่ะโปรพิเศษคือพี่ทางร้านเขาฝากบอกมาว่าถ้าใครอยากจะมาทำสีผมตามคือจริงๆเขาจะมีโปรประจำร้านอยู่แล้ว แต่ว่าเขามีเพิ่มสำหรับ follower บิงที่ดูคลิปนี้แล้วก็จะตามมาทำที่ Kiki Beauty Space นะคะ ก็คือถ้าสมมติใครมาแล้วก็มาแจ้งกับร้านนะคะ ว่าเป็นแฟนคลับ brinkkty เนี่ยก็ซื้อผลิตภัณฑ์ 1 ชิ้นลด 10% ซื้อ 2 ชิ้นขึ้นไปลด 20% นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์แม่ดีกว่าว่าแม่จะว่าไง
เปลี่ยนสีผมอยู่นั่นแหละ
ฮะ ป้า ม้าเขาผมสวยไหม สวยหรือเปล่า สีผมเหมือนอะไร
เหมือนนางฟ้าเลย
เหมือนนางฟ้าเลยเหรอโอ้
อะไรไม่รู้ทำไมอ่ะ
มึงถึงขั้นผงะในความสวยเลยเหรอ
ทำไมมันแบบ
ไม่มันสวย
มันสวยก็ได้
ฮะ
มันสวยก็ได้